น้ำมันไม่ไหลไปไหน โอ้โห ข้างล่างนี่มันแบบเป็น แดดแรงมาก และวันนี้นะคะ พี่หมอพาสวยและน้องเชลีนค่ะ พามาเที่ยวนะคะ แกรนด์แคนยอนเมืองไทย เป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปแบบเร็วๆนะคะ ให้ทุกคนทำท่านี้ตามเลยค่ะ และเดินเข้ามานะคะ เราก็เจอเลยค่ะ ดูวิวสิคะ สวยมาก
ที่มานะคะของแกรนด์แคนยอนชลบุรีก่อนที่จะมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ มันก็คือเหมืองหินร้างค่ะที่เคยมีชาวบ้านนะคะทำเหมืองหินมาก่อน ซึ่งข้างล่างของบ่อนะคะ มันก็จะเป็นหินที่ทำให้น้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนสีตามภูมิอากาศได้ค่ะ
เดี๋ยวเราพาเดินรอบแกรนด์แคนยอนกันค่ะ ไหนอะ ตรงนี้เหรอ
เราเดินชมรอบๆบ่อกันได้นะคะทางนี่
เดี๋ยวเรานี่ลงไปตรงนั้นได้ด้วย
สบายมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเดิน
เห็นคนนะคะนั่งปิกนิกทานข้าวนะคะเทคบรรยากาศวิวกันสบายๆเลยค่ะ
เอ้ยตรงนี้ก็ได้นิวนี่ไง โอ้โหข้างล่างนี่มันแบบ
บางครั้งเนี่ยนะคะน้ำก็มีสีเขียวใสคล้ายสีเขียวมรกต
ที่ถ่ายวิวได้
บางครั้งมันก็มีสีทึมๆนะคะ ประกอบกับพื้นข้างล่างมีตาน้ำ ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็มีฝนตกด้วยค่ะ ทำให้ในบ่อน้ำเนี่ยมีน้ำตลอดเวลาค่ะ รวมระยะเวลาจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ บ่อน้ำเนี่ยก็มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็สามารถที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนมาชมนะคะ ชมความงามนะคะ เดินทางไม่ยากลำบากเลย แค่เดินเข้ามานิดเดียวก็จะเห็นธรรมชาติอันสวยงามของบ่อนี้แล้วค่ะ
เธอไปเดินมัน <laughs> แดดแรงมาก เนี่ยเราก็ ถ่ายไปอย่างเงี้ยปาดปาดวิวไปตรงนั้นอ่ะ นี่ตรงนั้นที่เรามา หลังจากที่เราไปเดินเล่นที่แกรนด์แคนยอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่นี่นะคะ ตรงที่จอดรถของเราเนี่ยมีร้านกาแฟอยู่นะคะ แกรนด์แคนยอน Coffee ค่ะ ไปดูกัน
คลิปนี้นะคะหม่ามีแล้วก็น้องเชอเนี่ยขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะใครว่างก็มา take บรรยากาศสวยๆนะคะที่นี่เลยนะคะแกรนด์แคนยอนชลบุรีค่ะ ฝากรูปไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ ให้ช่องพี่หมอพาสวยกันด้วยนะคะ แล้วก็ตามไปเที่ยวกับหม่ามีแล้วก็น้องเชอกันค่ะ บ๊ายบายนะคะ